ด้านหลังผมครับนี่ Raptor เป็นรถดาราวันนี้ดารามาแต่งรถครับ ถ้ายุคผมนี่ต้องคนรู้จักนะยุคเก้าสิบเนี่ย
สีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
ควาย
Buffalo
เต่า
อังโล
โกตินะครับอารามบอยมาแต่งรถครับเป็น Raptor ดีเซลใส่ชุดสเกิร์ตเดี๋ยวเราไปดูกันดีว่าเขาจะถูกใจกับสิ่งที่เราตกแต่งให้ไปหรือเปล่าไปครับ สวัสดีครับอ่ะนี่วันนี้พี่โกติอารามบอยครับ
มามาอยู่ฝั่งนี้ครับมาอยู่ฝั่งนี้
แต่งเรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้างครับ ถูกใจไหมครับผม
เมื่อกี้ยังยืนดูอยู่กับหลานเลยว่าเนี่ยจ๊อบจะถามหลาน
อ่ะเขาถามว่าถูกใจไหม
ต้องถาม นี่ต้องถามคนขับด้วย
อ่ะคนขับครับ สวัสดีครับ
นี่อันนี้หลานชาย
สวัสดีครับ ถูกใจไหมครับ
สวยมากเลยนะเออ
กับชุดแต่ง Victor ตัวใหม่ล่าสุด
จริง
แล้วเป็นคันแรกโนหนึ่งเลยนะเนี่ย number one เลยนะ คันแรกแล้วก็คันเดียว
<laughs>
ใส่ให้ก็จะมีกระจังหน้าหนึ่งชิ้นกันชนหน้าหนึ่งชิ้นนะครับ
ครับ
สกู๊ปนี่นะครับ คิ้วล้อเนี่ยสิ่งที่ต่างดูออกง่ายๆเลยคือคิ้วล้อ
ใช่ ใช่คิวเหรอ มัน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 จะกัดไหม
อ่า
<laughs> มันจะกัดไหม
ไม่ไม่ไม่
เมื่อกี้มันเห่าหนูเมื่อกี้มันเห่าหนู
มาดูอีกนิดนึงนะครับ ก็มีคิ้วล้อสี่จุด ก็เพิ่มมิติให้กับตัวรถดูดุดันขึ้น
จริง
ของเดิมก็ใส่คืนไปให้นะ
ครับ
นี่อยู่นี่
อ๋อขอบคุณครับ
ของเดิมไปล้างรถมาให้ด้วยไงดูแลให้อย่างดีแล้วว่าไงครับล้อยางจะจัดสักชุดไหมครับ
ตอนนี้รอกระทรวงการคลังอนุมัติก่อนเพราะภรรยาไปต่างประเทศอยู่
ก็เดี๋ยวเราจะชวนพี่โกติเนี่ยมาเป็นวัยรุ่นดูไบกับเราด้วยนะครับนะเข้าแก๊งเข้าแก๊งนะฮะ
สวยสวยมากตอนแรกเห็นในในรูปอ่ะที่หลานเอาให้ดูอ่ะว่าเฮ้ยมันก็ดูแปลกตานะก็ถามจ๊อบ
จะเอาไหม
จะเอาไหมอะไรเงี้ยเออจะเอาดีไหมเพราะว่า
จะเอาดีไหมไง ลังเลอยู่นะ
หนูรู้สึกว่าเออรถเราอ่ะกินแล้วมันรถใช้งานคันเก่าหนูก็ใช้มาสิบกว่าปีหนูก็เลยพอออกคันนี้มาแล้วก็อยากใส่ให้มันโอเคพอใส่มาแล้วดูดีมากดูดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลย
ไง happy ถูกใจนี่พูดคำว่าถูกใจหรือดูดีเนี่ยประมาณสักสิบกว่าคำแล้วนะ <laughs> ยังไม่รู้ตัวเลยครับ
จริงป่ะ ไม่รู้แต่ว่าเออ
พูดหลายรอบมากแสดงว่าถูกใจจริง
ดีดีดูดี ที่สำคัญคือร้านก็อยู่ไม่ไกลอยู่อยุธยานี่เองนะครับชื่อร้านอะไรนะครับ
ได้ Auto Glam โอ้นี่ตั้งแต่มายังจำชื่อร้านไม่ได้ครับเนี่ยโอ้ตายแล้วงั้นไม่ไม่ไม่มีส่วนลดนะครับรอบนี้
ออโต้แกรม ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ตัดเลยตัดเลย
เออ Auto Glam Auto Glam อยู่อยุธยาเออต้องมา
อ่า ตอนแรกเป็น เอฟ ซี อยู่แล้ว เลิกไปละ
เอ้ยถ้าเราเปลี่ยนแม็กหรือว่าเปลี่ยนยางให้มันมันเล็กลงมาเนี่ยหรือว่ามันมันจะ
ไม่ไม่เล็กนะ ถ้าเปลี่ยน diameter เนี่ยเท่าเดิมเลย แต่แต่เห็นโจทย์บอกว่าอยากให้เบาขึ้นเพราะว่าอันนี้มันออกตัวละอืด
เข้าใจแต่ว่ามันจะเบา เบาขึ้น ใช่
อ่า
คือรถแบบนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าเราก็ไว้ใช้ในรถรถในใช้ในเมืองแหละ
อือฮึ
เป็นคนไม่ค่อยชอบขับรถรถหรู
อืมอันนี้ก็หรูนะเนี่ย
ก็แต่ว่ามันใช้งานเนี่ย
นี่คนรวยก็ขับนะรุ่นเนี้ย
จริงเหรอ
อ่าขับแล้วดูรวยเลยครับ
ไอ้จ๊อบอารวยแล้วเว้ย
<laughs>
เราเป็นคนชอบลุย
เดี๋ยวหลังชวนเข้าป่าไปกับผมนะอ่าไปจริงนะ
ไปจริงนะไปกลางตรงกลางหนูชอบมากหนูเป็นคนชอบแบบ
แต่ออกมานี่รถเป็นปี๊บเลยนะ
ไม่เป็นไร <laughs> รถซื้อมาใช้ไม่ได้ซื้อมาโชว์
นี่ต้องงี้ครับโอ้
อ่ารถซื้อมาใช้อย่างที่บอกว่าพอแม็กเป็นใหญ่
ไม่มีน้ำหนัก
พอมาเห็นเนี่ยแล้วสวย
ไม่ต้องห่วงมาถูกทางแล้ว เดี๋ยวโดนแน่นอน
เดี๋ยว โดนป้ายยาแล้วนะ
ก็เดี๋ยวเอาชุดนี้ไปก่อน
ครับ
นะสำหรับชุดแต่ง Victor ตัวนี้ก็คือสรุปว่าถูกใจนะ
สวยมากสวยมาก สวยมากจริงๆชอบชอบ
พูดหลายรอบแล้วถูกใจด้วย ถูกใจจริง ก็ขอบคุณพี่โกติมากๆฝากผลงานหน่อยไหมพี่
ขอบคุณครับ ฝากไว้ด้วยนะครับพวกคนต่อยทุกคนอ้าวล่าสุดหอแต๋วแตกแหกสับประโยชน์มันเป็นภาคสุดท้ายอ่ะอยากให้ไปดูเรื่องนี้เนี่ยบอกเลยว่าถ้าใครอยากจะหาข้อคิดแง่คิดดีๆไปดูสารคดี
อ่าล่าสุดเลย อืม อ่า อืม
อย่าไปดูหนังเรื่องหอแต๋วแตก
อ่า
แต่ถ้าอยากได้รอยยิ้มเสียงหัวเราะ ความน่ากลัวความตกใจ
อ่า
หนูบอกเลย
entertainment เต็มที่แน่นอน
แน่นอนเรื่องนี้เต็มที่ฝากไว้ด้วยนะครับผม
ไปได้เลยสำหรับเรื่องนี้ก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับพี่โกติอารามบอยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ ฝากไว้ด้วยครับสุดยอด ฝากไว้ด้วยนะครับสวยมาก
นี่ครับผมชุดแต่ง Victor ใน Raptor ครับมาใหม่ล่าสุดครับนะครับกันชนหน้าเนี่ยครอบไปใหม่ครับแล้วก็สกู๊ปหน้า ก็คิ้วล้อครับคิ้วล้อนี่โป่งจากเดิมมาประมาณสามนิ้วล้อเดิมอยู่นะฮะ ก็ประมาณนี้ นี่คิ้วล้อเป็น สีดำด้านนะครับตัวรถเป็นสีส้มเดิมนะครับ คู่บนก็เป็นดำด้านเหมือนกันตัวนี้เพิ่มมาหนึ่งชิ้นนะครับคิ้วมุมกันชนครับแล้วก็กันชนหน้าครอบไปครับแล้วก็กระจังหน้าครับเปลี่ยนใหม่ Raptor ดีเซลครับสีส้มครับชุดแต่ง Victor ตัวใหม่ล่าสุดครับ คันแรกครับ เป็นโชว์ตัวคันแรกเลยนี่ชุดแรกคันแรกครับโนหนึ่งแน่นอนครับ